ยืนทุกคนเลยนี่ ยืนทุกคนเลย ยืนทุกคนเลย ไทยรักสงบ แต่เพื่อ
ไปตัดเอาเด้อ
บายดีสวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้องมิมีอีกแล้ว มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ออกมา ถ่ายคลิปให้พี่ๆ FC ได้ดูได้ชมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะทุกคนวันที่ 19 ตุลาคม 68 นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 5:51 นาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องมีพาไปดูไปชมบรรยากาศในสวนนะคะ โอเคทุกคน
ไปน้องมิ
อันนี้เหรอที่หยุดสะง่างนะ
ยัง
อันนี้เหรอ ไป
เราจะเดินไปไหนเราอยู่ตรงนี้ก็ได้
เออ ก็เดินไป เดินมานี่ คนที่รู้แต่ก็ไม่อยากเดินไปเหรอ
เราไม่อยากเดิน เราเห็น
จริงเหรอ
ผู้บ่าวแล้วเราทำใจไม่ได้
โอ้ย เห็นผู้บ่าวแล้วบ่อยากไปแล้วพี่ๆเอ้ย เห็นผู้บ่าวถูกใจแล้วไม่อยากไปเลย อู้กว้างมากเลยนะ ไปฝั่งนี้เหรอจ๊ะ อู้
เนี่ย น้องมิมี่สงสัยอะไรไหมว่า
จะได้ทันไปเร็วๆ
โอ้ยจะเดินเร็วอะไรขนาดนั้น FC ลายตา
<laughs> ไป FC ปวดหัวกินยาพาราไปเลย <laughs>
เนี่ยเราจะเดินไป จุดไหน
ไม่รู้ เพราะว่าไม่เคยมา
หยุดคลิปก่อนนี้ มันบอกออกมาเลย
อู้ทุกคนกว้างมากเลย กว้างจริงๆ ว้าว
บอกเลยว่า พี่ FC ลายตาแน่เลย
น้อง ตัวเงินตัวทองน้องวรนุชใช่ไหมคะ
ไม่รู้
เรียกน้องวรนุชหรือเปล่า
น้องวรนุชเหรอ
ต่างชาติเจออะไรต่างชาติเจออะไร <laughs> เห็นปะ เห็นไหมต่างชาตินะเธอ โอ้เห็นดอกไม้ ถ่ายรูปดอกไม้กันดู นี่ ที่บ้านเปิดบ่มีบ่จักพี่ๆ ที่บ้านไม่มีหรือเปล่า
น้องมิมี่เดินมานี่
ไปไหน วันนี้ให้น้องขวัญพา ทัวร์สวนลุมพินีนะคะทุกคน อู้
ดอง ผักกาดดอง
น้องมีก็เป็นครั้งแรก
ตอน 5-6 โมงนะคะตอนนี้กำลังใกล้จะถึง6 โมงแล้วนะคะทุกคน ต่างชาติ เยอะ น้องขวัญเห็นแต่ว่าโอ้โห้
อู ทุกคน
นี่ไทยจริงๆใช่ไหม ไม่ใช่ประเทศอื่นใช่ไหม
ป้าดอกไม้เผื่อกระปลูกเป็นระเบียบอะไรเนาะ
คือแบบว่า
ดอกไม้ก็ปลูกเป็นระเบียบสวยมากเลยทุกคน
ทุกๆวัน ชาวต่างชาติก็จะมาเดินวิ่งออกกำลังกายนะคะจะมีทั้งชาติไทยชาติลาวและก็
โอ้
ทุกๆชาติทุกๆประเทศนะคะ
โอ้ น้องวรนุชน่าจะไม่ขึ้นมาแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันมืดแล้ว
ยอด
โอ้
น้องขวัญเห็นแล้วแบบว่าประทับใจแทน
อุ้ยน้องๆเด็กๆก็ยังมาเลยดีทุกคน
คนไทย ดูขนาดเด็ก ยังเอา
มาปั่นจักรยานเลยเนาะ
ปั่นจักรยานยังเอาจักรยานมาปั่นเล่นนะทุกคนดู
ใช่ค่ะ
โอ้โห สุดยอดมาก
อู้กว้างเนาะ
นี่ดู
ต้นไม้ก็สวย
ใช่
แบบเป็นระเบียบมากเลยเนาะคนไทยทำนะเนาะ
นี่ดู
อุ้ยต้นไอ้นี่กินได้นะเธอใช่ไหม
น้องมิมี่รู้ไหม ต้นดอกไม้ทุกๆชนิดนี่คือแบบ สวยงามมากแล้วก็มันแบบว่ามีทุกสายพันธุ์เลยนะ
แม่นบ่
ใช่
เนาะเนาะบอกเลยเห็นหลายหลายอย่างเนาะ
ใช่ใช่
มีหลายอย่างมาก
มีหลายพันธุ์
เอาบ้านอันบ้านเฮาบ่แม่นกินได้ตินี่นะผักอันนี้
อะไรอ่ะ
บ่แม่นผักเสียนติ
บ่แม่น
บ่แม่นติ
บ่แม่น
คนละแบบติ
มันคนละอย่างกัน
ก็แม่นแหละสมผักเสียนหั่นเด้
ไม่ใช่ ใบมันไม่เหมือนกันเธอ
ก็แม่นหั่นแหละสมผักเสียน
พี่ FC อยากรู้
<laughs> ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะพี่
มันคือต้น
FC
ที่พี่ FC รู้ว่ามันคือต้นอะไร
น้องมีคิดว่าต้นส้มผักเสี้ยน
น้องมิมี่เขาบอกว่า ต้นพักเสียนบ้านเฮา มันไม่ใช่นะ
<laughs> อู้มีอะไรนะ
โอ้ สุดยอดมากทุกคน เนี่ยมาถึงจุดนี้รู้สึกอยากขี่เป็ดแต่ว่าไม่มีตัง
แพงเหรอคะ
ไม่มีคู่ด้วยนะคะทุกคน
ให้ค่อยเป็นคู่ก็ได้นะ
ถ้าน้องมิมี่เป็นคู่สงสัยตกน้ำแน่ๆเลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ปั่นไม่เป็น
เราไม่ได้อ้วนขนาดนั้น
ไม่ฉันปั่นไม่เป็นเธอ
เอามันต้องปั่นเหรอ
ใช่มันต้องปั่น
เอาเหรอ
มันต้องเอามือปั่นเอาขาปั่น
อู้เราไม่รู้นะคิดว่ามันแบบว่าไปเอง
ไม่
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวก็มีงานที่สวนลุมคนยิ่งเยอะ
แม่นบอก
ใช่
งานอะไรจ๊ะ
งานอะไรงานกาชาด
อ๋อ
ประจำชาติ
อ๋อที่ ทุกๆปีนั่นเหรอ
ใช่
อ๋อต้องจัดที่สวนลุมพินีอันนี้เหรอล่ะ
ใช่จัดที่สวนลุม
อ๋อจ้าฉันเพิ่งรู้นะเธอ
สุดยอดมากทุกคน
โอ้มีเป็ดด้วยทุกคน
เนี่ยเห็นไหม โอ้วันนี้ เขาไม่ได้ออกกำลังกายกันนี่ว่า
ทำอะไรกันจ๊ะ
ไม่ได้ออกกำลังกายกัน ปกติจะมีเพลงเต้น ออกกำลังกาย
ที่สวนนี่นั่นเหรอ
ใช่ แต่วันนี้ไม่มี
โอ้
น้องมิมี่มาครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไง
ตื่นเต้นใช่ค่ะ
ไหม แปลกไหม
แปลก เอ้า นั่นเธอ นั่นคืออะไรไปดูไป
แปลกมาก
แปลก
สงสัยไหม
แปลกว่าเพิ่นอันนี้คือมาหลายมาออกกำลังกายนี่
เพราะว่า
พอเป็นสวนสาธารณะแม่นบอกเพิ่นเปิดให้เข้าฟรีอีกเนาะ
ใช่
ดีเนาะ
เพราะว่ามันเป็นสวนสาธารณะที่ให้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยเราว่างเมื่อไหร่เรามาได้ทั้งกลางวันและกลาง
โอ้
ประมาณนี้เวลานี้ดูโอ้
กว้างอะไรทุกคนว้าถ้าบ้านน้องมิมี่นี่ ไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ทุกคนสวนแบบนี้เนาะขวัญ ถ้าบ้านเรานี่นะไอไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนาะมีหญ้า
ใช่หญ้าเขียวมาก
หญ้าเขียวมากเลยดู
หญ้าเขียว
<laughs>
ดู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 
ไหน
สาวสวย
สวยมากทางต่างชาติและชาวไทยเยอะมากเลยเนาะ
ใช่
อู้ว่าจะมาดูน้องตัวเงินตัวทองแต่ว่าไม่เห็นนะทุกคน
แต่ว่าไม่เห็นนะคะทุกคน
มันน่าจะนี่แล้ว
ตัวเงินตัวทองไม่ออกมานะคะ
น้องมีมาไม่ทัน เพราะว่ามันมืด นี่จะ6 โมงแล้ว
ยังไม่ถึงเลยอ่ะเธอ
อุ๊ย นี่ไง
นี่ทุกคน
โอ้
นี่ไงน้องขวัญบอกว่าที่มันหยุดชะงักน่ะ
<laughs> มันหยุดชะงักคือนี่เหรอ
มาดูกัน
อ๋อทุกคน หยุดกันทุกคนเลย
เห็นไหมมันหยุดชะงักแล้วเหมือนมีอะไรไปดึงให้ประเทศไทยนะจะมีแบบนี้ ก็คือถึง6 โมงแล้วก็จะเคารพธงชาตินะคะทุกคนดูโอ้นี่
ว้าว ทุกคนให้ความสำคัญมากเลยเนาะโอ้6 โมงแล้วทุกคน
นี่เห็นไหมทุกคน
ว้า
ทุกคนที่ยืนอยู่จะยืนหมดเลยนะคะทุกคนนี่เห็นไหมโอ้สุดยอดนี่ยืนทุกคนเลยนี่ยืนทุกคนเลยยืนทุกคนเลย อยากร้องได้
โอ้ แยกย้าย
แยกย้าย
ว้าว สุดยอดเนาะเฮ้ย
เป็นไงมิมี่
ให้ดู
เป็นไงมิมี่ พอแล้ว
เป็นอะไรน้องขวัญที่ได้มาเห็นกับ
เมื่อกี้นะคะทุกคน น้องขวัญเดินมาแล้วรู้สึกว่าประทับใจมาก ประทับใจคนไทยคนต่างชาติ แบบยืนกันแบบ ยืนเคารพธงชาติอ่ะ ใช่ เคารพธงชาติ ยืนกันแบบไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้
ยืนตรงค่ะ
ใช่ ยืนเคารพธงชาติเนาะ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนไทยทำอยู่ประจำ
ทุกวัน ตอนเช้าก็ 8 โมง
จะไม่มีประเทศไหนทำแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
มีประเทศเดียวคือประเทศไทย
ทั้งตอนเช้า 6 โมง แล้วก็ตอนเย็น 6 โมงตรง
ตอนเช้า 8 โมง
8 โมงเช้าค่ะ
ใช่ ตอนเย็น 6 โมง
เพิ่งเคยเห็นเนาะ
ใช่ เพิ่งเคยเห็น
ถ้าบ้านเราไม่มีนะเนาะ แบบนี้เนาะ
ยืนอยู่อย่างแบบ
ให้ความเคารพเนาะ ให้ความเคารพประเทศไทยอะ ดีทุกอย่าง
ใช่ ดี ประเทศไทยดีมาก แล้วก็น่ารักทุกคนเลยทุกคน น่ารักทุกคน
แล้วก็ข้างในก็สะอาดมาก
พอคนไทยเห็น พอคนต่างชาติเห็นคนไทยยืน คนต่างชาติก็ยืนด้วย
ใช่ค่ะ
คือทำตามคนไทยทุกอย่างนะคะทุกคน
เราก็ต้องตามระเบียบของคนไทยที่ให้เราเคารพเข้ามาในสวน โอเคนะคะทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ฝากพี่ๆ ไปติดตามช่องน้องมิมี่กับน้องขวัญด้วยนะคะ
ฝากพี่ๆ FC ของน้องมิมี่นะคะ เข้าไปกดติดตามน้องขวัญสาวสะหวันนะเขตด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปแล้ว บ๊ายบาย